ศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณขึ้นมาเป็นธาตุน้ำเสียหาย คนที่มาเจอคลิปนี้ค่ะ คุณเองอาจจะผ่านการร้องไห้มาหนักมาก หรือว่าช่วงก่อนหน้านี้อาจจะเป็นการเสียเลือด หรือว่าการที่แบบว่าร่างกายไม่สมดุลนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก แต่ว่าชีวิตอ่ะมันขาดการสมดุลอยู่ หรือว่าร้องไห้มาหนักมากนะคะสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกกับคุณนะคะ คือการถ่ายทอดวิชาค่ะอำนาจบารมีนะคะ ธาตุดินสมบูรณ์นะคะ ความผูกพันอ่ะสี่ใบนี้ก่อนนะท่านบอกว่าท่านเองนะคะกำลังแบบถ่ายทอดวิชานะคะ คุณลองนั่งสมาธิดูนะคะ มาหรือว่าลองเอาวิชาต่างๆนะคะ ลองมาสอนมาแปลงเป็นคอร์สต่างๆนะคะ คุณจะทำได้ดี แล้วก็สร้างอำนาจบารมีให้กับตัวเองได้นะคะอำนาจบารมีกำลังจะเกิดขึ้นค่ะ ชีวิตของคุณจะกลับมาสมบูรณ์ได้นะคะ แล้วก็ตัวของความผูกพันค่ะ ลองทำในสิ่งที่คุณนะมุ่งมั่นตั้งใจหรือมี passion กับมัน หรือเคยสัญญาอะไรไว้กับใครอะค่ะ อย่าลืมที่จะทำตรงนั้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณว่านะคะ ชีวิตของคุณกำลังจะทุเลาลงค่ะ ถ้าคุณเคยร้องไห้หนักมากนะคะ ภาระหนี้สินหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะคะ คอยอบอุ้มคุณอยู่นะคะ แล้วก็ประสานค่ะเรามองว่านะคะ ทุกอย่างนะคะ มันจะประสานกันสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ มันจะนำทางไปในทางที่ดี คุณเองอาจจะเคยร้องไห้หนักมากก็จริง แต่ว่าเรื่องเนี้ยมันทำให้คุณนะคะ เติบโตไปอีกระดับหนึ่งนะคะ ลองเอา พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ลองดูว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งนั้นนะคะ และใบสุดท้ายเป็นทางที่ดีค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ จะนำทางคุณไปสู่สิ่งที่ดีเสมอ แต่มองว่าอะไรที่เคยเสียหายไป อะไรที่คุณเคยเสียน้ำตาค่ะ มันจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นนะคะ เรียนรู้จากมันนะคะ และอำนาจบารมีความสมบูรณ์นะคะ การทุเลาลง ชีวิตที่ดีนะคะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจลูกตาลนะคะ ส่วนใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อ LINE Official Account LINE @tarotbyluktan ได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ